Hi student, welcome back to Teacher Sutila again. There are three pictures. There are three pictures. On your left hand is a lion. What is this lion doing? What is this lion doing? It's running. On your right hand, what are they doing? What are they doing? They are running also. How about the middle? What is this horse doing? What is this horse doing? Certainly, it's running. Three pictures. They are running. They are running. โอเคนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเรื่องของการตอบประโยคว่า What are you doing? What are you doing? เราจะตอบอะไรได้บ้าง นอกจาก running walking แล้วมันมีอะไรได้อีกนะคะ What are you doing? What are you doing? คุณกำลังทำอะไรอยู่ I'm playing football. I'm playing football. เมื่อคราวที่แล้วเราพูดถึงกีฬาเป็นหลักใช่ไหมคะ เรื่องของ play verb ที่เกี่ยวกับเล่นเนี่ย มันไม่มีแค่ play อย่างเดียวใช่ไหมลูก มี play มี go แล้วก็มี do ก็เลือกใช้ให้ถูกเนาะ เราอยากใช้ตัวไหนก็เอามาใช้ พยายามใช้ให้ได้ 3 แบบเลยนะ หัดใช้ play หัดใช้ do แล้วก็หัดใช้ go ดึงมาเป็นประโยคค่ะ แล้วหัดพูดแล้วเราจะจำได้นะคะ โครงสร้างที่ถามเกี่ยวกับสิ่งของหรือการกระทำเราขึ้นต้นด้วย what นะคะ เมื่อประโยคมันมี verb to be อยู่ด้วย ก็สามารถโยก verb to be มาไว้ข้างหน้าได้เลยนะคะ verb to be ในที่นี้ทำหน้าที่เป็น verb ช่วยนะคะ ช่วยสร้างประโยค present continuous tense ส่วน verb แท้ของมันจริงๆก็คือ verb ที่เติม ing นั่นเองนะคะ present continuous tense ค่ะ continue แปลว่าต่อเนื่องค่ะจากภาพแรกด้านซ้ายมือ on your left hand นะคะ What are you doing? What are you doing? I'm cutting the paper. I'm cutting the paper. How about the middle? What is she? เราก็เป็น she แล้วเนาะ What is she doing? What is she doing? She is running. She is running. About the right hand? How about the right hand? What is it doing? What is it doing? นะ It's eating grass. It eating grass ก็ดูจากภาพก็จะมี cutting running แล้วก็ eating นะคะ เวลาที่ต่อเนื่องนะในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า present continuous tense นะเวลาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันที่ต่อเนื่องนะเราเรียกว่า present continuous tense คือการกระทำที่ดำเนินต่อเนื่องขณะที่พูดอยู่นะโครงสร้างมันก็คือ subject บวก verb to be บวก verb เติม ing I am running จำได้ไหมคะ I am running ทีนี้เราสามารถเอา verb ต่างๆ มาเติม ing ได้เลยไหม ตอบเลยว่าไม่ค่ะ มันก็มีข้อยกเว้น นี้ถ้าเราเรียนไปแล้วเราจะงงนะเราจำไม่หมด ก็บอกแล้วว่าให้หัดพูดนะ พูดบ่อยๆ แล้วมันก็จะย้อนไปสู่เรื่องของโครงสร้างนั่นเอง เราอยากแต่งประโยคได้หลายอย่าง เราก็ดูโครงสร้างแล้วเราก็เปลี่ยนเอานะคะ นี่มีอะไรบ้างที่เป็นข้อยกเว้น ก็เขาบอกว่าคำกริยาใดก็ตามที่ลงท้ายด้วย e ให้ตัด e ทิ้งก่อน ก่อนที่เราจะเติม ing มีอะไรบ้างนะคะ ตัวอย่างเช่น example นะ dance dance ที่แปลว่าเต้นรำเนี่ยนะคะ มี e ใช่ไหม ตัด e ทิ้งก่อนแล้วเติม ing เราก็แต่งประโยคว่า ฉันกำลังเต้นรำก็ได้ ใครกำลังเต้นรำก็ได้ ก็เอาประธานมาตัวหนึ่งนะถ้าพวกเราถนัด I ก็เอา I มา I แล้วเอามาให้ถูกเลยนะว่าใช้กับ verb to be ตัวไหน I am dancing. I am dancing นะนอกจากนั้นก็จะมีเยอะเลยนะคำกริยา มีอะไรบ้าง มี bite แปลว่ากัด bake แปลว่าอบขนม come มา dive แปลว่าดำน้ำ คล้ายกันแต่มีคำนี้มีตัวควบกล้ำออกเสียงว่า drive drive นะแปลว่าขับขี่ขับขี่รถยนต์นะคะ ไป give give I give you money แปลว่าให้ ให้เงิน ให้ตังค์ move แปลว่าเคลื่อนไหว เคลื่อนย้าย make แปลว่าทำ ride แปลว่าขี่ rider รู้จัก rider ไหมขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งบ้านเราอะขี่แบบนั้นนะคะ เอาขาค่อมเขาเรียกว่าขี่ แต่ถ้านั่งไปในยานพาหนะ เราจะเรียกว่า drive แปลว่าขับนะคะ ไป smile smile แปลว่ายิ้ม สุดท้ายคือ write Write แปลว่าเขียน ตัว W ไม่ออกเสียง เราก็เริ่มออกเสียงที่ตัว R เลยค่ะ เลยออกเสียงว่า write นะคะ ก็ทั้งหมดนี้มันก็ลงท้ายด้วย e นะ ถ้าเราจะมาทำใน tense ของ present continuous แล้วก็เราก็ต้องตัด e ทิ้งก่อน แล้วค่อยเติม ing ค่ะ ต่อมาค่ะ นี่อะไรอีก แต่ไม่เยอะแล้วนะคะ พวกที่ลงท้ายด้วย ie ไม่ค่อยเยอะ มีไม่กี่ตัวนะคะ เขาบอกว่าคำกริยาใดก็ตามที่ลงท้ายด้วย ie ให้เปลี่ยน ie เป็น y ก่อน แล้วค่อยเติม ing เช่นว่า die ที่แปลว่าตายค่ะ dying เป็น dying tie ที่แปลว่าผูก แปลว่ามัด ตัด ie ก่อน เปลี่ยนไปเลย เอา ie ทิ้งไปเลย แล้วก็ใส่ y แล้วถึงเติม ing มีอะไรบ้าง tie มี lie ที่แปลว่าโกหกนะ แล้วก็มี veer ที่แปลว่าลงแข่งนะคุณครูเขียนภาษาไทยกำกับด้วย เพราะคุณครูก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ เพราะว่ามันนานๆใช้คำนี้ไม่ได้ใช้บ่อย คำไหนที่เราจำไม่ได้เราก็ต้องจดถูกไหมคะ แต่ถ้าเราจำได้ในสมองเราแล้วเนี่ย จดไว้ในสมองเราแล้วเนี่ย มันประหยัดมากเลยค่ะ จะหยิบมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้ มีอีกนะคะ ลงท้ายด้วย ee ลงท้ายด้วย ye ลงท้ายด้วย oe อันนี้เติม ing ได้เลยค่ะ ก็มีไม่กี่ตัวเหมือนกัน agree agree แปลว่าเห็นด้วย flee flee แปลว่าหนี die เสียงเหมือนเมื่อกี้นี่เลยเนาะ ที่บอกว่าตายอ่ะ dye ย้อมสี tiptoe toe แปลว่าเท้า tiptoe ก็คือเดินเดินย่องย่องพวกหัวขโมยจะ tiptoe tiptoe ค่ะ ค่ะ แล้วก็มีกลุ่มคำศัพท์ซึ่งก็ไม่เยอะเหมือนกันนะคะ ที่ประกอบไปด้วยสระหนึ่งตัว ตัวสะกดหนึ่งตัว ก่อนที่จะเติม ing เขาก็บอกว่าให้ double นะ ตัวสะกดตัวท้ายหนึ่งตัวก่อน แล้วค่อยเติม ing เราก็นึกหลักความจริงนะมันคำมันสั้นไป เขาก็เลยพยายามทำให้คำมันเริ่มยาวขึ้นนะคะ เช่นคำว่า dig dig ที่แปลว่าขุดนะ มีตัวพยัญชนะต้นคือตัว D สระ I ตัวสะกดคือ G เพราะฉะนั้นมันมีตัวสระและตัวสะกดอย่างละหนึ่งตัว ก็เข้ากฎเกณฑ์ที่ว่าก่อนที่เราจะเติม ing ให้ double ตัวสะกดตัวสุดท้าย ในที่นี้ dig สะกดด้วยตัว G ใช่ไหมคะ ก็เลย double G ก่อนแล้วค่อยเติม ing dig digging นะคะ run แปลว่าวิ่งใช่ไหมคะ เหมือนกันค่ะ ก็ต้อง double ก่อนแล้วค่อยเติม ing cut ตัด put วาง stop หยุด stop เราสังเกตนะคะ สระก็คือเสียงออกใช่ไหมคะ ตัว O นะแล้วตัวสะกดหลังสระก็คือเราเรียกว่าตัวสะกด ตัว P เป็นตัวสะกดมีอย่างละหนึ่งตัว ไม่เกี่ยวกับพยัญชนะต้นนะคะ พยัญชนะต้นมีกี่ตัวก็เราก็ไม่มอง เราให้ความสนใจจนที่ว่าถ้าคำนั้นมีสระ1ตัวสะกด1ก่อนที่จะเติม ing เราให้ double ตัวสะกดสุดท้ายก่อน เราค่อยเติม ing ค่ะ sip sip แปลว่าจิบนะจิบกาแฟ จิบน้ำร้อน จิบน้ำชาค่ะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเติม ing ก็ double p ก่อนแล้วค่อยเติม ing นะคะ มันมีไม่กี่ตัวค่ะ แต่ถ้าเราอยากจำให้ได้ก็เอามันมาแต่งประโยคแล้วหัดพูดบ่อยๆ เดี๋ยวก็จะจำได้เองค่ะ นอกนั้นที่ไม่อยู่ในที่กล่าวมาแล้วก็สามารถเติม ing ได้เลยค่ะ keep ก็เป็น keeping walk walking clean cleaning sing singing watch watching นะคะนี่ก็มา exercise ของเราแล้วนะ exercise เราแล้วล่ะแล้วให้เราตั้งคำถาม What is he doing เลือกประธานเองเลยค่ะ จะเลือกตัวไหนก็ได้ He is sipping coffee. He is sipping coffee. ถ้าเราจะแต่งประโยคแค่ว่า he is sipping เฉยๆ ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเราอยากให้ได้รายละเอียดเพิ่มว่าจิบกำลังจิบอยู่ อยากรู้ว่าจิบอะไรนะก็ใส่เติมไปนิดนึงนะคะ จิบอะไร เพราะนั้น coffee ตอบคำถามว่าอะไร นั้น coffee เป็นกรรมใช่ไหมคะคุณครูก็มีลองให้แต่งประโยคดูสัก 5 ประโยคนะ 5 ประโยคนี้คือแต่งแล้วเขียนนะทั้งถามและตอบ ส่วนคลิปเสียงก็คือให้เลือกมา 1 ประโยคนะถามตอบเหมือนเดิมนะคะ Make sentences in present continuous tense form with the below verbs. Make sentences in present continuous tense form with the below verbs นะคะ ก็บอกว่าให้แต่งประโยคในรูปแบบของปัจจุบันกำลังกระทำอยู่นะ present continuous tense ตาม verb ที่อยู่ข้างล่างเนี้ยนะที่ให้มาเนี้ยนะคะ ก็มี work มี run มี swim มี play แล้วก็มี sleep นะ sleep ลองดูนะคะว่าจะแต่งประโยคได้หรือเปล่า แล้วเดี๋ยวเวลาคุณครูสอนเรื่องนี้นะ มีปัญหาแล้วค่อยเรามาคุยกันเนาะ โอเคค่ะ บ๊ายบายแล้วค่ะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ Goodbye ค่ะ